Morning ค่ะ วันนี้วันที่ 10 เดือน 4 2564 วันนี้เรามีเสียง background เป็นเรือนะ อาจจะโหนกหัวนิดนึงก็ วันนี้เมื่อคืนเรามานอนที่อุทยานแห่งชาติ หมู่เกาะเภตรานะคะ ด้วยความที่เมื่อวานเที่ยวพังงา แล้วก็ขับรถมาเรื่อยๆ ก็แวะเที่ยวรายทางเนาะ ระหว่างทางที่ถนนระหว่างทางที่มา อุทยานเนี่ยสตูเนี่ยคือสวยแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมันมีน้ำตกมีอะไรแบบเยอะมากเลยอะก็เลยแวะบ่อน้ำพุร้อน ก่อนที่จะมาที่นี่ก็เลยทำให้มาถึงที่นี่ดึกก็เลยยังไม่ได้เที่ยว วันนี้ตั้งใจจะเที่ยวที่นี่เนาะก็คงจะแบบไม่ได้มีอะไรมากสำหรับตรงนี้ แต่ว่าเราจะนอนตรงนี้อีกหนึ่งคืน เพื่อ plan สำหรับการเที่ยวพรุ่งนี้ตั้งใจจะไปเกาะตะลุเตาแล้วก็เกาะหลีเป๊ะ ถ้าห้องพักอุทยานที่อาดังว่างก็จะ plan ไปนอนที่อาดังด้วย แล้วก็ถ้ามีเวลาเหลือคือตัดต่อคลิปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีเวลาเหลือก็จะ plan ไปแบบ กระบี่ภูเก็ตตรังอะไรอย่างเงี้ยไปด้วยเลย เพราะว่าตรงโซนนั้นก็ยังไม่ แน่ใจว่ามีที่ไหนที่ยังไม่ได้เที่ยวก็เลยคิดว่า plan ไปก่อนล่วงหน้าดีกว่า เผื่อทริปดำน้ำเผื่ออะไรเงี้ยเราจะได้แบบไม่ฉุกละหุกเกินไป ยังไงก็รอติดตามนะคะ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเภตรานะคะ ที่นี่มีจุดกางเต็นท์อยู่หลังป้ายนี่นะ แต่ว่าช่วงนี้จะยังไม่ค่อยสะดวกนะ เพราะห้องน้ำมันอยู่ไกลมาก ตอนนี้เขากำลังปรับปรุงห้องน้ำให้มันอยู่ข้างหน้ามากขึ้น แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาชมรอบๆนะคะ วันนี้ จุดแรกเลยก็คือไปศูนย์บริการนักท่องเที่ยวค่ะ ข้างในก็มีให้ดูเป็นแบบนิทรรศการแล้วก็ให้ความรู้ต่างๆนะ แล้วก็ถ้าใครอยากติดต่อห้องพักที่นี่เขามีบ้านพักก็สามารถติดต่อที่นี่ได้ด้วยค่ะ ที่อุทยานเขาไม่มีจำหน่ายอาหารนะคะ ยกเว้นมากันเป็นกลุ่มเขาจะจัดอาหารให้ ดังนั้นเราจะอยู่ที่นี่ทั้งวันก็ออกไปหาซื้ออาหารกินกันค่ะ ระหว่างทางเราก็เจอเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะคะ ก็เลยจัดการซักเสื้อผ้าซะหน่อยเพราะว่า อยู่มาหลายวันแล้วน่าจะ10กว่าวันขึ้นแล้วอะดังนั้นก็เสื้อผ้าก็เริ่มร่อยหรอนะ ก็จัดการซัก ก็ อันนี้เป็นวิถีแคมเปอร์ของเรานะ คนอื่นเป็นไงไม่รู้แหละ แต่เราอะตากกันในรถนี่แหละ เพราะรถเนี่ยตัวตู้อบดีๆเลยแหละ
The secret flame, it burned in shame. Back and forth through all those years.
แวะซื้อข้าวกลางวันที่เนี่ยค่ะ ก็เห็นว่าคนเยอะ รถเยอะมากเลย ก็เลย ไปถามเขานะว่าที่นี่เขามีอะไร พอดีเขาจัดการแข่งขันพายเรือไปเกาะเพื่อหาเงินสมทบไปสร้างโรงเรียน ตอนนี้เราอยู่กันที่อ่าวนุ่นนะคะ ใกล้ๆกับอุทยาน เดินเล่นในชุมชน ตามหาร้านค้าเพื่อจะซื้อขนมไปตุนไว้นะ ระหว่างที่เรานั่งหาข้อมูลกันก็บรรยากาศร้านก็ดูแบบว่าชนบทดีนะคะ ขายทุกสิ่งทุกอย่างมีตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลยนะ หลังจากที่เราตุนอาหารและขนมกินได้ยันเย็นเนี่ยนะ เราก็กลับมาที่อุทยานเพื่อมานั่งหาข้อมูลนะคะ ตรงเนี้ยมีทั้งโต๊ะให้เรานั่งมีปลั๊กให้เราเสียบ แล้วก็มีวิวให้เราพักผ่อนสายตาอีกต่างหากด้วยค่ะ พามาดูห้องน้ำ ห้องน้ำที่ว่านะ พามาดูมืดไปหน่อย แต่ตอนนี้คนไม่เยอะ เอ๊ะ ตอนนี้ไม่มีคนแล้ว ต้องพูดอย่างนี้ พวกนักท่องเที่ยวกลับไปแล้วนะ มี ห้องน้ำผู้สูงอายุ คนชราพิการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำหญิง ส่วนตรงนู้นเป็นห้องน้ำชาย เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำหญิงก่อน วันนี้เขอะหน่อยเนาะ เพราะวันนี้คนเยอะ แล้วก็นี่มันเย็นแล้ว ก็เลยยังไม่มีการทำความสะอาด นะคะ ก็ แต่ตอนเช้ามันสะอาดกว่านี้นะ อันนี้มันเขอะไปละ พามาดูห้องน้ำชายค่ะ ประมา นี้ ห้องน้ำที่นี่ไม่มีห้องอาบน้ำนะคะ บันทึกการเดินทางวันที่ 10 ค่ะ วันนี้ก็ ไม่ได้มีแผนไปเที่ยวไหนนะคะ ก็เที่ยวรอบๆอุทยานนะคะ เราอยู่อุทยานหมู่เกาะเภตราทั้งวันเลยค่ะ ก็ เดินเล่นรอบๆ เดินสะพานข้ามแม่น้ำนะคะ แล้วก็ แผนเที่ยว สำหรับวันพรุ่งนี้แล้วก็จนจบทริป 1 เดือนนี้นะคะ ก็ ความตั้งใจเดิมเลยเนี่ยที่ลงมาสตูเพราะว่า อยากจะไปหลีเป๊ะอีกรอบหนึ่ง แต่ด้วยความที่มันดันลงมาจังหวะดีจริงๆที่มาติด สงกรานต์ก็เลยทำให้แบบรอบเรือเต็มหมดเลย แล้วก็เลยไม่ได้จองไว้ก่อน ก็เลยไม่ได้ไปเที่ยวหลีเป๊ะ ก็แอบผิดหวังนิดนึง แต่ก็ เวลามันจำกัดเลยอะแป๊บๆก็ผ่านไป 20 วันแล้ว ยังเที่ยวไม่ถึงไหนเลย เพิ่งลงมาได้แค่สตูลเนาะ ยังเหลืออีกตั้งหลายจังหวัด แล้วก็อีกจังหวัดฝั่งเนี้ยก็มีอะไรเที่ยวอีกเยอะเลยอะ แล้วเวลามันก็หมด เพราะว่าไปเสียเวลากับซ่อมรถซะเยอะ นะคะ ก็เลยแผนเปลี่ยนแผนไปในเมื่อ จะแผนไปเกาะตะรุเตาแล้วก็เกาะหลีเป๊ะก็ไปไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนไปเป็น เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม นะคะ แล้วก็ไปเที่ยว1นอน1คืน เที่ยว1วัน ในวันถัดไปก็จะไป one day trip นะคะ ของ เกาะ ทะเลตัง3เกาะ เสร็จจาก one day trip ก็ค้างแถวหาด ปากเมงสัก1คืน เพื่อตอนเช้าจะได้รีบเดินทางไปเกาะลันตา จะไปพักอุทยานแห่งชาติเกาะลันตาค่ะ คิดว่าตั้งใจไว้3วัน2คืน หรือไม่ก็4วัน3คืน เดี๋ยวดูอีกทีเพราะอยากไปเที่ยวเกาะพีพีด้วย อาจจะไป one day trip จากเกาะลันตาไปเกาะพีพีอะไรเงี้ย เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็ หลังจากนั้นก็แผนไปเที่ยวพังงาภูเก็ต แล้วก็ จบปิดท้ายก็คือไปเกาะพะยาม อาจจะเป็น3วัน2คืนหรือ2วัน1คืน เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวขอหาข้อมูลเที่ยวไปด้วยหาข้อมูลไปด้วยนะ ก็เสียเวลานิดนึง หาข้อมูลก่อนว่าเกาะพะยามมีอะไรเที่ยวเยอะไหม ถ้าไม่มีอะไรเที่ยวเยอะก็อาจจะไปแค่2วัน1คืน นะคะ แล้วก็ กลับกรุงเทพก่อนกลับกรุงเทพก็จะแวะค้างที่หาดวนกร1คืน แล้วก็รุ่งเช้าก็ กลับถึงกรุงเทพในวันที่2พอดี ก็ เดี๋ยวอัดคลิปคอยให้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ Good night ค่ะ